สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน หลังจากกลับบ้านปีใหม่นะคะ ย่าให้ไข่ไก่มาสองแผงค่ะ เราจะเก็บแช่ตู้เย็นกันไว้เพื่อจะได้ทานกันในหลายๆมื้อนะคะ เพื่อนๆมีวิธีการเก็บไข่ไก่กันอย่างไรบ้างคะ วันนี้นะคะกุ้งมีวิธีการเก็บไข่ไก่ในตู้เย็นเพื่อช่วยรักษาคุณภาพและความปลอดภัยของไข่ไก่นะคะ มาให้ทุกคนได้รับชมค่ะ ก่อนเก็บไข่ไก่นะคะ ให้เราสำรวจดูนะคะว่ามีรอยแตกหรือเสียหายหรือเปล่า ล้างมือของเราให้สะอาด แล้วก็จะไม่ล้างไข่ก่อนเก็บในตู้เย็นนะคะ เพราะจะทำให้ไข่เน่าเร็วขึ้นนะคะ วิธีการเก็บนะคะ วางไข่ลงในกล่องหรือภาชนะที่มีฐานรองค่ะ เก็บไข่ไก่ในตู้เย็น ในชั้นกลางหรือด้านล่าง อุณหภูมิที่เหมาะสมควรอยู่ระหว่าง สามถึงห้า องศาเซลเซียสค่ะ ควรเก็บไข่ไก่ให้ห่างจากอาหารที่มีกลิ่นแรงนะคะ ระยะเวลาในการเก็บนะคะ ไข่ไก่จะอยู่ได้ สี่ถึงห้า สัปดาห์ค่ะ ไข่เป็ด สามถึงสี่ สัปดาห์ และไข่นกนั้นจะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ ในข้อควรระวังนั้นเราจะไม่เก็บไข่ในตู้แช่แข็ง ไม่เก็บไข่ใกล้อาหารที่มีความชื้นสูง แล้วก็หมั่นตรวจสอบไข่เป็นประจำเพื่อหลีกเลี่ยงไข่เน่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งก็จะเก็บไข่ไว้ในชั้นตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ชั้นนี้จะมี ออยู่ที่สาม สามชั้นนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็จุไข่ได้ สามสิบ ฟองนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาไข่มานะคะ แล้วก็หย่อนลงไปในรูนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเรื่อยๆค่ะ ไข่เขาก็จะกิ้ง กิ้งลงมาเองนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย เวลาเราจะหยิบหยิบไข่มาใช้นะคะ เราก็จะหยิบฟองตรงนี้มา ไข่ก็จะไหลลงมาอย่างนี้ค่ะ ก็ อ่าเป็นการแค่อะไรใช้ ไข่เก่าก่อนเนาะ ก็เวลาที่เราเติมไข่นะ ส่วนใหญ่เราจะซื้อไข่ใหม่มาใช่ไหมคะ เราก็จะเติมไข่ลงไปตรงนี้ เราก็จะหยิบเอาไข่เก่ามาใช้ก่อนเนี่ยค่ะ หยิบออกมาอย่างนี้ แล้วก็ แต่ว่า ไข่ตัวเนี้ยมันก็จะกลิ้งออกมาอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าไข่ที่ย่าให้มาเนี่ยฟองจะค่อนข้างใหญ่กว่า ที่กุ้งซื้อในตลาดเนาะ นี่ค่ะทุกคน ก็ สะดวกดีนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมไหลออกมาแล้ว แต่ว่า ด้วยความเป็นจริงแล้วเวลาเนี้ยมันจะไหลออกมา อันนี้พื้นมันระนาบเดียวกันเนาะ มันก็จะไม่ไหล แล้วก็บวกกับไข่ไก่ที่เราซื้อที่เราที่ย่าให้มาเนี่ยก็จะใหญ่ด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นี่ค่ะ ใช้หลักการ first in first out เนาะ อันไหนเข้าก่อนก็เอาออกก่อนนะคะ ซื้อมาก่อนก็กินก่อนป้องกันไข่เน่าเสีย เราจะได้ไข่แบบ ที่ทานได้ตลอดเวลาเนาะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ